โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสหัชชัย พลปญฺโญท่านประธานสงฆ์ ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร สมบูรณ์ นาคหนุน กัลยาณมิตรพูนศรี ด่านวนิช เพียซ อุบาสิกาศรีดา ชื่นชม และกัลยาณมิตร อัครภัค ทราน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรคุณแม่รัชนี สธนพานิช กัลยาณมิตร อิสระพงศ์ สามหมอ กัลยาณมิตร สุรีรัตน์ วงจันทร์ และกัลยาณมิตร วีรศักดิ์ อินทสุวรรณโณ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพและคณะสาธุชน ก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้รับฟังสัมโมทนียกถา และรับพรจากคณะสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น และทุกท่านต่างก็มีความสุข และเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ